เปิดภาพแอฟทักษอรแต่งตัวสวยออกงานใหญ่ดาเมจเกินต้าน เป็นที่การันตีว่าอายุไม่สามารถทำอะไรผู้หญิงคนนี้ได้เลยสำหรับแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่แม้ว่าในตอนนี้แอฟจะอายุ 42 ปีแล้วแต่ทว่าความสวยของเธอนั้นกลับดูเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม และนอกจากนี้ยังเป็นที่รักของแฟนคลับอีกหลายคนด้วย ซึ่งถ้าใครได้เป็นแฟนคลับก็จะเห็นได้ว่าช่วงนี้แอฟทักษอรมักจะมีลุคการแต่งกายใหม่ๆมาให้เซอร์ไพรส์เสมอ โดยเฉพาะหากมีงานสังคมออกหน้าออกตาแอฟทักษอรก็ไม่เคยทำให้แฟนคลับผิดหวังกันเลยทีเดียวค่ะ ทั้งชุดทั้งหน้าจัดเต็มอย่างแน่นอน อย่างล่าสุดมีรายงานว่าแอฟได้มาร่วมเป็นพิธีกรให้กับงานฉลอง 90 ปีเมืองไทยประกันภัย และแน่นอนว่างานสำคัญแบบนี้ก็ไม่พลาดที่จะแต่งตัวสวยแบบจัดเต็มตามสเต็ป มาในชุดสีดำเปิดไหล่เล็กน้อยทำเอาหนุ่มหลายคนถึงกับมองกันเป็นตาเดียว ไปชมภาพกันได้เลยล่ะค่ะ